สวัสดีครับ เย็นนี้มาพบกับคิดถึงบ้านนา Channel แฮมแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดครับผม จะส้าจิ้นนะครับเนาะเนาะจิ้นซาหม้อๆครับแต่กินกันสองหามคนซื้อมาเยอะนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่เสือร้องไห้นะครับย่างหม้อๆเนาะ ครับผม บรรยากาศฝนตกนี่เสียงฝนก็มั่วนะครับ ตกพอสมควรเนาะหน้าฝน เดี๋ยวมาทำเมนูส้าจิ้นหัวแม่มือแดง เย็นนี้กันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอานี่ก่อน เสือร้องไห้ นะฝนตกนักขนาดครับ อือหือ เหนียวไปนิดนึง นี่ครับ เสือร้องไห้ เดี๋ยวจะ ซอยย่างนะครับเนาะเหมาะ เราไปก้อมดีกว่าก้อมลูกเต๋าเนาะ อืม นี่ครับ อืม นี่ ครับ ฝนตกเสียงดังไปหน่อยนะครับ เหมาะเนาะ เดี๋ยวอึ๊บ ใส่ ย่างนี่จะบะสุกเห็ดก้า บางๆนิดนึงครับ นี่ดีกว่าครับ หั่นนี้นิดนึง หอยย่างเป็นชิ้นชิ้นดีกว่าครับ เสือร้องไห้ โอ้โหฝนตกนะครับ เสียงฝนเข้าเข้ากลมหู ตอนนี้ฝนตก นะครับเสือร้องไห้ ครับผมตะกี้นะครับ ฝนตกนะครับเนาะ เสียงดังขนาดเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ทำไปบางส่วนตอนนี้มาเริ่มอ่า ซอยจิ้งกันเลยครับนี่สลับตั้งเจียงไฮ้เนาะ บางคนชอบนะครับ ซอยบางๆครับตีนบางๆเนาะ อ่าสำหรับ บ้านอื่นบ้านไก่นะครับเนาะ เป็นซอยกัน ตีนใหญ่ๆนะครับเนาะ ขอกระมังหน่อย อุ้ยล่วง <laughs> นี่ครับ ซอยบางๆครับอ๋อนี่ครับ จิ้นงามๆครับผม บรรยากาศ ฝนตกส้าจิ้นตอนแรงนี่มันตึง เข้ากันขนาดนัก ครับ โอ้ โหได้ได้แบ่งก่อนแบ่งก่อน มันจะซุกกินจะซุกแบ่งแต่หัก แบ่งใส่ถ้วยแต่หักอ่า นี่ครับ นะครับวิถีชีวิตบ้านนาครับวิถีชีวิตบ้านๆ มีดอาจจะคัดใจ เอฟ ซี ไปหน่อยเนาะ <laughs> แต่คมมากครับ นี่ครับ โอ้จิ้นควายครับ เนาะ แต่ช่วงนี้ ควายกะ วัวเนาะวัวเป็นโรคครับ ผมอู้จืบถูกโรคอย่าง กะ กินสุกไว้ก่อนนะครับเนาะแต่นี่ผมซื้อจิ้นควายมา จะลองกินดิบหน่อยคงเป็นยังกะฮะ <laughs> อะไรมาเจอน้ำยาฆ่าเชื้อให้หน่อยก็สุดยอดครับ <laughs> นี่ครับ ตามพริกเลยครับการเสียเวลาเนาะจำ เพชรหอมป้อมมีก็ เดี๋ยวพริกลาบเนี่ยซื้อมาจากร้านก้านะครับเนาะไม่ได้ตามมีเวลาตามเองนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงแหมแหมนิดนึง น่าจะโอเคละ ครับตั้งนอกกะ เออเดี๋ยวจะไปทอดทายตั้งนอกครับซอยแป๊บนึงเนาะ ย่างเสือร้องไห้อยู่สุดยอดครับเป็นน้ำจิ้มเจียวเหมาะ เสือร้องไห้
จะไปไหน
ซอยค่ะหั่น บางๆ หั่นบางๆ นี่ครับหั่นกันไปเรื่อยๆครับ บางตีไปชอบไปกินลูกเต๋าเนาะ แต่ชุดคิดถึงบ้านนา channel นี่รับรองว่าส้าจิ้นนี่สุดยอด <laughs> ต้องเอาเยอะครับแค่นี้กับเปลือกแล้วเนาะ ซาเยอะก็กินมาเสี่ยงเอาเฉพาะไอ้เขาเรียกว่าไง อ่า ครอบครัวที่เขากินกันสามสี่คนครับมาพอดีนะ ซื้อมาทำเยอะกะ เขินครับเขินมันก็จะบาลำละมันจะคล้ายพริกคล้ายเกลือเนาะ ฝ่าห้องครับฝนตกบ้านเฮา ครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซอย อันนี้ก่อนนะครับเนาะครับผมตอนนี้มาดูเต่าเสือร้องไห้ของเฮานะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังบ้าน ฝนตกแล้วไหมครับโอ้โหต้นมะนาว สวยงามมากครับเขียวขจีครับ โอ้ดอก ฝนกำลังมาตีดอยโป้นนะครับ นี่ครับ มาอยู่ที่ยาย ย่างเต่ามันบ้านนะครับ เสือร้องไห้นี่ครับ เอฟ ซี ครับ สุดยอด น่ากินมากเลยตามพริกแซ่บๆซอยลูกเต๋า เหมาะขนาดครับ นี่ เอาท้ายหนูน้อยกับ เต่าสีดำข้างหลังไหม <laughs> นี่ครับหม้อแกงเนี่ยกับข้าวบ้านๆครับ ครับกึดเติงหาบ้านเฮาครับ บ้านนอกคอกนาบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไป ตีส้าจิ้นต่อเลยนะครับตอนนี้นะครับ ทำการซอยจิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวมาซอยเครื่องในกันเลยนะครับ <laughs> ตามไปเลยครับ นี่ครับ ครับ เครื่องในฮ้อนๆ พี่น้องบ้านเฮาครับ บรรยากาศฝนตกเนาะ อยู่ต่างประเทศผมก็ว่าทำได้นะเนาะทำหาหลายๆคนทำลง Facebook นะครับเพื่อน ใน Facebook ทำกันหลายๆคนเนาะซื้อพริกลาบบ้านเฮาหรือว่า อาจจะวัตถุดิบอาจจะสูงกว่าบ้านเฮานิดนึงเนาะเพราะผมผมก็บ่เคยไปเนาะ <laughs> นี่ครับ อืม นี่ครับ อืมอืม ถือว่า กินสดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่เลยใส่ด้วยกันไปเลยครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งมาเลยเนาะ ตามรักนี่ ผมหาเวลาไปทำกลางตรงนี่เหมาะขนาดรับส้าจิ้นกลางตรงนี่นะ
ซอยกินน้อยๆน้อยตัวเคี่ยวไปเลย
ทำมายาก ฮะ
ซอยกินน้อยๆ
ให้ตีน้อยมา <laughs> เคี่ยวไปเคยดีป่ะ <laughs> ยังไม่เท่ากันเตี้ยเคี่ยวยังไม่ดีป่ะ ถ้านี่ครับบรรยากาศหน้าฝนเนี่ยครับไปทำส้าจิ้นกลางตรงครับโอ้โห เอฟ ซี ครับ ผมตึงบอกว่า เป็นอย่างที่แบบสุดยอดเนาะ
อันนี้อันนี้ต้มเนี่ย
สุกเลี้ยง ครับ
ต้มมัน
เอาต้มเลย เพราะว่ามันไปซื้อที่ร้านเป็นไอ้เพี้ยหัวดีเป็นห้องเพี้ยเพี้ยก็เพี้ยหัวดีหรือว่าเพี้ย ที่เขาใส่ไส้ครับเสี่ยงไปละ
เดี๋ยวตัวเอาแน่นอนตัวจะเอาน้ำใส่ ตัวจะเอานี่ต้ม
ต้มใส่ในน้ำเลย ต้มใส่ในน้ำเลย
น้ำนักไปโอ
เออเอาใส่ในน้ำเลยเอาใส่ตึงถุงเลย
มันจะเหมือนนี่นะ
ใส่ตึงถุงใส่ตึงถุงเจนี่ เพราะว่าถ้าเทไปมันนี่ใส่ตึงถุงมันจะห้อนเจ๊กะถุงมันระเบิดหรอก นี่ครับเป็นวิถีชาวบ้านเนาะ <laughs> ครับ ทำสูตรพิเศษลงไป ปรุงคนเดียวอีกนิดหน่อย เพิ่มเม็ดหอมป้อมครับกับแกนบะแควนเนาะ จากนั้นก็ใส่พริกที่เราซื้อมา เนาะใส่เผ็ดๆใส่หมดเลย ส้าจิ้นครับประเภทปลาล้ำเนาะ ครับ ทำคนเดียวกินคนเดียวทำแล้วเนาะ ภาวะเศรษฐกิจ โรคระบาดช่วงนี้โอ้โหโควิดบ้านเฮาครับ ระบาดเยอะมากครับพี่น้อง อุ้ยกระชอก ระบาด เยอะแต่แต่ครับ รักษาตัวเองให้ดีนะครับออกบ้านก็ เซฟตัวเองนะครับ แมสเจลแอลกอฮอล์สำคัญนะครับ เขามาหูเนาะว่าที่ ที่เขาไปหา คนที่เขาพบเจอเป็นจะ ปลอดโรคหรือเปล่านี่เนาะ น่าอะไรจริงๆครับ นะครับ กินข้าวบ้านเฮาดีกว่า
มันไม่โต๊ะบ้านสันนอนไผ่
อืม ครับ ส่งน้ำมันกันหอมๆเนาะ อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันปรุงเลยนะครับผม ครับผมก่อนเฮาตีจะมา ยำส้าจิ้นเนาะมาดู นี่กันครับ นี่ครับโอ้โห เสือร้องให้ครับผม หอมขนาดเลย กับบรรยากาศฝนตกนะครับบ้านๆสุดยอดครับผมเดี๋ยวไปยำส้าจิ้นกันเลยนะครับครับผม ตอนนี้นะครับมาถึงเวลากัน ยำซากันแล้วเนาะ นี่ครับ พริกซากี้ผมคั่วไว้ หอมนะครับเนาะ ใส่เยอะไปเลย ครับปาดเลือดสดๆ อืม มานี่ก่อน ครับ คนเข้าไปครับ ครับ เป็นก้อนนี่กับหม้อ <laughs> หั่นอีกนิดนึง นะครับเนาะ เสร็จปุ๊บก็เอาน้ำเพียนะครับ นี่ครับน้ำเพียที่เขาต้มสุกแล้วนะครับ ค่อยๆ เอ่อเทนิดนึงเพราะว่ามันตกตะกอน อ่าเอาละนี่ที่ตะกอนทำเอาแล้วครับ เดี๋ยวไปล้างเนาะ ครับ คน อืม นี่ครับ บางคนไปกินนี่โซเลยนะครับผมไม่กล้ากินนะครับ <laughs> นี่ครับ อืม อ่ะเดี๋ยวจะนี่ครับกลัวจะบอร่อยใส่ เกลือนิดนึงเนาะ ขอผงผงชูหน่อยครับผงชู เกลือนิดนึงอ่ะ ผงชูขอผงชูหน่อย ผงชูรส อืม ในบ้านหูจักผงชูมั้ยเลย ผงของชู นิดนึงช้อนหนึ่งเนาะนี่ครับ โอ้ยเยอะไปกันเยอะไปเยอะไปเยอะพอแล้วโอเค โอเคครับอืม เทลงไปเลยครับ นี่ครับ เสียดายของ กลิ่นคนนะครับ อ่านี่นี่ น้ำจิ้ม อ่ะตัว นี่ครับ มันจะกดละ กดตัวหน้า เอฟ ซี เลยนะครับ ศูนย์ซ่าเนาะ อืมหาละครับไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่เต็มทานเต็มกระมังกันนะ เห็นไหม อย่าเพิ่งประมาทซ่าเมืองเหนือนะครับเนาะ เอากินลงไปนี่ เอ๊ะจิ้นหน่อยเดียวไอ้ไหนบางคนนะ เจ้าผมนี่ครับผมทำก็เข้ามาร้อยเอ็ดเจ็ดยาน้ำ <laughs> ถ้าแบบมีอาชีพแล้วตึงวันนี้ อาชีพความฝันผมอยากเป็นเป็นกุ๊กเป็นเชฟนะครับ อืมชอบทำกับข้าวครับผม ลำลำหัว แต่เขาฝีมือเขาอะถ้าหันตัวแตกเนี่ยตุ้ยขนาดเลยนี่ นี่ครับ อืม นี่ครับ นี่ถ้าเป็นตินหลวงนี่ครับ แช่เอาให้หน่อยนี่ นะครับ สุดยอดครับ จากนั้นก็ใส่เตียงซอยไว้หอมแดง ครับตะไคร้ <coughs> คนเข้าไปครับ ครับผักเคียงมีมาเยอะ ครับ ต้องโกรุดมือเด้อแขนหุ่นหลวง <laughs> นี่ครับ แล้วก็ใส่ ผักป้อม กับ อ่า ผักสะระแหน่หรือว่าหอมดวนผักไผ่มันเฮานะครับเนาะ ครับ คนเข้ากัน
สามร้อยไปอะ สามร้อย
แม่เอาตีนใหญ่หน่อยครับ ชามมันน้อยไป อย่าตีนใหญ่หน่อย ตีนพอดีคำครับ
สามใหญ่บ่
พอได้ได้ละ นี่ครับ นี่ครับ ลาบซาเออซาเนาะส้าควายคิดถึงบ้านนา channel ทำยังไงอีก อ่ะ มาเถียงครับ <laughs> ผมกวนให้มันเข้ากันกัมเนาะ ใส่ชามใหญ่เลย นี่ครับโอ้ถ้าชามใหญ่ตะกี้นะ นี่ครับ ถ้าปกตินี่ถ้าไปเนี้ย อ่าที่บ้านปู่กับย่าเนาะจะมีเชฟบุญมีเป็นจะลาบสูงซ่า กับหม้อแหมยางครับกลับไปดู อี พี เดิมๆเก่าๆได้นะครับผมจำจำไม่ได้แล้วว่า อี พี ที่จะได้นะครับ ลาบสูงซ่าเนาะ ครับโถยาแดงยาดอง <laughs> นี่ครับ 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 อ่าเรียบร้อย ขออนุญาตใช้มือจิ้มครับนี่ครับผักเครือเฮาผักขาวตอง อืม โอเคแล้วครับ อืมผมคิดว่าจางพริกไปน้อยหนึ่งห้อง เดี๋ยว ขออนุญาตปรุงกัน ครับเนาะ อ่ะตอนนี้ก็เป็นการทำเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวหันมามองมุมนี้ครับ ครับย้ายเป็นกำลัง อ่าซอยเหรอ เสือร้องไห้ยายเอาตีนใหญ่นิดหน่อยยาย ตีน มกนิ้วมกนิ้วนะครับอ่า เสือร้องไห้แล้วกินตีนใหญ่นะครับเนาะ โอเคครับนี่ใกล้ไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะครับเนาะว่าสวยสดงดงามและน่าทานแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะอาหารเลยนะครับครับผม ตอนนี้นะครับ มาที่โต๊ะอาหารแล้วนะครับ ผักขาวตองเนาะ นี่ครับ คันแท้คันแท้ ครับ วิลาบ อืมเนื้อซาดีครับ เนื้อซาคั่ว อืม อ้าวคุณหนูเนี่ยไม่ไม่สุดยอดเลย นะครับ เสียบ เสือร้องไห้ นี่ นี่ครับ กับน้ำจิ้ม ใส่เพียเนาะโอสมาเด้อ เดี๋ยว อืม น้ำจิ้มใส่เพีย แบบลูกทุ่ง บรรยากาศฝนตกครับ อ่ะหนูจ๋า ครับ เสือร้องไห้ครับ นะครับ ตำนานผมผักกาดคิว อืม อืม ก็แบบ ซี เค อืมยาย นับเกือบหน่อย ครับ แตงกวา อืม เหมาะครับ นี่ครับ บรรยากาศถุง มีมือกล้องครับถ่ายเองกินเองครับ เสือร้องไห้กินครับ อืมถ้ามีโอกาสเนาะแต่แต่ละตั้งแต่เมนูไก่เมนูป่าหลามบอลเนาะ ผมจะทำสตูดิโอ ที่สวนปั๊ม เดี๋ยวเราไปจัดเมนูกันเด็ดๆต่างปุ่นเลยเนาะถ้ามีใครเด็ดๆผมจัดคนเดียวเลย อืมช่วงนี้เดี๋ยวขอลดความอ้วนกำออกกล้องใครได้ครับให้งาม โอเคครับวันนี้คิดถึงมานา channel กับหนูน้อยปะเป้งปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับเนาะ ขออนุญาตจบคลิป โอเคแค่นี้เดี๋ยวกินข้าวกันแล้วนะครับกับส้าจิ้นยำฝนตกเนาะ นี่ครับ อือหือ กระทอดบ้านนาจริงๆครับสวัสดีครับ